สำบายดีพี่น้อง มีหลง การหลง ป๊าดมาบัดนี้เวทีแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นคือตั้งไวคักแท้ เวทีแล้วก็แล้วแล้วเหลือแต่ขึ้นฉากกับไฟพี่น้อง เวทีเสร็จแล้ว แดดแดดแดดร้อนพี่น้อง ลูกๆน้องๆแดนเซอร์ กำลังลงเอาของลงแล้วพี่น้องสุดออกดากแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บิ๊กซีเพชรเกษม ห้างบิ๊กซีเพชรเกษม โอ้ยแดด เบิ่งแม่นุ่ยเฮ็ดหยังกิน แม่หนุ่ยได้อะไรกิน
แกงหน่อ
แหน่แกงหน่ออุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ พี่น้อง
แกงหน่อไม้
ตาแซ่บ น่าอร่อยมากเลย
โอ้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บักอือ
ย
ฮ้อน
ใส่ฟักทองพี่น้อง
พริกนี่ก็ไว้ถ้ามาเฮ็ดอันนี้ได้ดิ เอาเฮ็ดยำยำเขาได้ดิ เป็นตะปูบ่เอ็น
ไม่หยังแก๊สบ่
โอ้มันเออได้อยู่ดอก
ฮ้อนอยู่มัน สุกไม่แห้งหรอหน่อไม้สุกไม่แห้งหรอ
เฮ็ดยังจะบ่คือข่อยว่าย่างไปถามมันนำไทยอยู่ ว่าแดดนะ
อยู่ไสล่ะ
อันนี้
ยังอยู่รถขน ยังอยู่รถขน แดดแดดพี่น้องร้อน เวทีเสร็จแล้วพี่น้องอันนี้เหลือเหลือเหลือฟ้อหน้า ฟ้อหน้ากับฉากแล้วก็ไฟ จ้า สวัสดีค่ะ
พอดีพาไปหาตายุทธหน่อย พามาแม่ไปหาตายุทธหน่อยอยู่ตรงไหน
จ้าจ้าจ้า
ฝากอะไรไว้ให้ผู้หญิงหน่อยว่าต้องรีบกลับ
จ้า
มีคนป่วยเช้าโทรไปแล้วบอกแปดแปดมีที่ไหน
<laughs>
มีการใช้
จ้า
ดูดูแต่ยูทูบนะไม่เคยมาดูนะ
จ้า
วันนั้นไปไปซอยวัดพระเงินไม่ได้ดูแฟนที่ออกจากโรงพยาบาลออกวันที่สิบหกไปสิบแปดแฟนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยไปไม่ได้เลย
จ้า อ๋อ
ไปไหนไม่ได้เลย
แกป่วยบ่พี่
สโตกอะเป็นสโตก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้พี่แล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
แม่ว่ะเรียกแม่
อายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบสามจ้ะประยุทธ์
สี่สิบสามลูกชายฉันสี่สิบหกแล้ว
อ๋อเรียกแม่แล้ว
โอ้สวัสดีค่ะโทรไปเมื่อเช้านี่ ตาย นอนสบายกันจังเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ไม่นานอยู่ไม่นานเอาขอเก้าอี้นั่งตัวหนึ่ง
ลองเอาเก้าอี้ลองเอาเก้าอี้เข้าไปนะ
งั้นเก้าอี้เลยสีสีเขียวเลยสีฟ้า
แม่นั่งเนี่ยแม่นั่งเลยค่ะนั่งเลย
ลงไปนั่งอยู่ตรงนั้นนอน
แม่นั่งตรงนั้นเลยไม่เป็นไร
แม่นั่งเลยก็ได้อัน
เราเก้าอี้เขียวอะไรของเราเนี่ย
แต่แม่ปู นั่งได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวมา อยู่ไม่นานเนาะ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะตรงนั้นแหละตรงนั้นตัว จะไปละ ไม่ไม่อยู่นาน
ได้อยู่
เฮ้ยอย่าพาพาแม่พังนะเว้ย
<laughs>
คนแก่ตายแล้วลงไปนี่กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเว้ย
โอเคไหม
นั่งได้ค่ะ
โอเค โอเคโอเค โอ้ย
อากาศร้อนมาก
เดี๋ยว ร้อนนี่เข้าวิกซี ไม่หรอก
ไป
ไม่อยากจะทิ้งคนป่วยไว้นาน แฟนเขาเป็นสโตรกไง เมื่อเมื่อวันที่อะไรนะเดือนอะไร เดือนสิงหาที่สิบแปดเนี่ยไปที่ซอยวัดพระเงินใช่ป่ะห่างบ้านกิโลเดียวไปไม่ได้แฟนออกวันที่วันออกจากโรงพยาบาลวันที่สิบหกเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไงเลยโอ้ยแค่กิโลเดียวยังไปไม่ได้ดูที่ ก็เลยไม่ได้ไปดูดูแต่ใน ยูทูบ นะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
แต่จริงๆว่าจะไปเขาแมคโครจะหน่อยนะเอาไปเสริมเหรียญจะเข้า
เออไปเลยอันนี้
อืม
ฝากร่วมบุญกฐินกับอุ๋งอิง
ไม่ได้อยู่ตั้งค่ำใช่ไหมสามเดือน
ก็ไม่ไม่อันนี้ฝากบุญฝากร่วมบุญนะ
นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝากร่วมบุญคุณแม่ฝากร่วมบุญกับอีหล่า
ร่วมบุญกฐิน
อันนี้ฝากให้อุ๋งอิง
จ้ะ
เป็นรางวัลอุ๋งอิง อันนี้ไปซื้อกาแฟ
โอ้สาธุ
ขอบคุณคุณแม่ค่
ขอให้รวยๆยิ่งๆเด้
จ้า
ะ
อ รวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุสาธุสาธุ
รวยรวยรวย
อ่าแล้วก็คนที่หคนที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืน
ขอบคุณมาก
นะแข็งแรง
ดีขึ้นแล้วล่ะดีขึ้นแล้วเดี๋ยววันพุธก็ไปหาหมออยู่ ขอบคุณมาก
ที่เรารักษา
กายภาพบำบัดหน่อยนะ
หายแล้วล่ะ
เป็นรอบสองแล้วอ่ะ
โอ้
รอบรอบแรกปีหกศูนย์นั่นมันเป็นรอบสอง นะนอนนอนอยู่ลุกขึ้นมาล่วงลงไปเนี่ยเลย
อืมเป็นเส้น
อืม
เออ
เส้นเลือด
ก็คือเขาผ่าเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจมันจะครบสามสิบปีแล้ว อีกสองปีกว่าๆครบสามมันใช้มานานอ่ะทีนี้เวลามันมันสูบโลหิตมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วมันก็จะไปเอาเลือดไปตันทันทีเลย
แล้วลิ้นลิ้น ลิ้นมันเป็นโรงสีเนาะถ้าถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเป็นโรงสีมันจะมันจะมันจะคอยจ่าย
เออใช่ เปลี่ยนเป็นเออนั่น <chuckles>
จ่ายเลือดดีเลือดเสียออกตลอด
อ่าฮะ ฝากฝากด้วยเป็นไม่ได้เจอ
จ้า
ดูแต่ใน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  YouTube บางทีก็ได้ดูไอ้อะไรนะไลฟ์สดบางทีไม่ได้ดูเพราะว่ายุ่งกับกับคนป่วยก็ไม่ค่อยได้ดูแต่บางทีก็ได้มาดูทีหลังอะไรเนี่ย โอเคอยู่ ดีใจด้วยทุกคนเลย
<laughs> นอนเพิ่งตื่น
รบกวนนอนนะทีเนี้ย
ตื่น
อากาศร้อนมาก
ไม่ใช่ใครถ่ายนะสงสัยมองมาใครถ่ายเลย
แม่
เอายายติง
ถามยายติ่งหรือเปล่าวันนี้
จ้ะ
เออ เมื่อกี้แม่โทรมา
เออเธอ
เห็นเห็นเห็นใครถ่ายอยู่ว่าไง
เออเห็นใครถ่ายแล้วเดินมาเออคงเข้าตรงด้านนี้ละมั้งก็ไม่เคยมาไงแถวแถวเบิ้งนี่ไม่ไม่มาก็
อืม
มาก็คือไปบ้านบ้านดาวไลเลย
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้มาดู
ไม่ได้แวะเข้ามา
แหมไปอยู่ใกล้ๆบ้านจะไปดูซะหน่อยแต่ ต้องดูคนป่วยซะนี่เพิ่งออกโรงพยาบาลแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องแบบคอยพยุงเดี๋ยวเดี๋ยว
อื ม
อืม
ล้มได้นี้ล้มเป็นอัมพาตเลยไม่เป็นอัมพาตก็ตาย
ตอนนี้น้องก็
จ้ะ
น้องก็น่าจะเข้าค่ำอยู่มั้งเห็นว่ามีงานใช่ไหม
อืมมีงาน
เออมีไหม ไลฟ์สดมั้งห้าโมงเย็นไม่เป็นไรไม่เจอไม่เป็นไรอยู่ในเนี่ย
จ้ะ
ไลฟ์สดก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้แหละ
ใน เอออยู่ในในดูโทรศัพท์
จ้ะ
ดูโทรศัพท์เอาไม่เป็นไรไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องมานั่นหรอก คือถ้าถ้าไม่ได้ดูคนป่วยก็อาจจะมาดูตอนเย็นๆอะไรเนี่ยเลยพอดีมันนั่นก็เลยนั่น
จ้ะ ช่วงคอนเสิร์ต
อ่า
น้องก็ได้
อ่า เออไม่ไม่มีปัญหาหรอกตรงนั้นอะดูดูอยู่ละติดตามตลอดแหละ
วันนี้ไม่น่าจะมีฝนแล้วเนาะ
ไม่มีหรอกวันนี้ไม่มีไม่มีไม่มี ยังไงก็ไม่มีวันนี้ยังไงก็ไม่มี แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะพูดถึงก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ค่อยช่วย ก็ตามอยู่แต่บางบางคำก็ฟังไม่รู้เรื่องนะเวลาลำอะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง เพราะไม่ได้อยู่อีสานมานานแล้ว
ครับ
อืม
เราเป็นคนในตัวจังหวัดนะ
อืม
อยู่หนองคาย
อ๋อ คุณแม่เป็นคน
มามาอยู่นี่ตั้งแต่
อ๋อแม่อยู่หนองคาย
หนองคาย
ปีสองสามแล้วนี่มามาอยู่สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ มาอยู่กับแฟน
เออ ย้ายตามมามาอยู่สี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
ลูกชายคนโตก็สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแล้วคนกลางก็สี่สิบสามสี่
อืม
<laughs>
สามสี่สิบสี่คนเล็กก็สามสามสิบเจ็ดปีนี้แล้ว
อืม
แต่เนี่ยก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> โทรเมื่อ
ก็ขอให้หายวันหายคืน
คน
เช้าตอนสองโมงครึ่งเลยขับรถอยู่เอ้ยบอกมาถึงแล้วบอกนี่
จ้ะ
มาถึงแล้ว
นึกว่าจะขับรถอยู่เกรงใจว่าเอ๊ะบางทีบางทีเก้าโมงไลฟ์เลยไม่อยากโทรไปรบกวนอะไรนี่เห็นอยู่พอดีเด้ง
จ้ะ
ตอนที่โทรมาผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ตื่นพอดี
ดึงเข้ามา อ่านั่นแหละว่าตายโทรไปรบกวนหรือเปล่าเขากำลังนอนหรือเปล่า
หลับกันหมด หลับกันหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทรมาได้ตลอด
ไม่ไม่อยากจะถามว่าบิ๊กบิ๊กบิ๊กซีไหน ที่ได้มีมีมีบอกใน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 ไลฟ์ใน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 นั่นบอกว่าแปดสิบห้าเอ้ยแปดมันแล้วบอสโจ
ไม่มีแปดสิบห้าไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้แบก็ไม่รู้บอกแปดสิบห้ามีคนบอกแปดสิบห้าบางคนบอกบิ๊กโจบอกว่าเอ้บอสโจบอกหกสิบห้าเฮ้ยมันอันไหนกันแน่มันเอาให้แน่วันนี้ไปไปไม่เดี๋ยวมาแท็กซี่เลยไงเพราะขับรถไม่เป็น
จ้ะ
ไม่เป็นอยู่หรอกแต่ขับรถตกเหวก็เลยไม่ขับ
อืม
เมื่อตอนอยู่ต่างจังหวัดน่ะเกือบเกือบตกเหวมันล้อล้อข้างขวาลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะข้างข้างหนึ่งไม่นั่น
อืม อืม
มันก็เลยมันก็เลยร้อนตลอด
ร้อนร้อนร้อน
ก็เลย
โมทรงมอไซค์ขับเป็นหมดแหละแต่วันนี้ไม่เอามาอยู่กรุงเทพรถมันเยอะไม่กล้าขับ
กลัวเลย จ้ะ
อืม
ไม่กล้าขับปั่นจักรยานยังไม่ค่อยปั่นเลย ไปจอดไว้หน้าหมู่บ้านก็เดินเอา
อันนี้ก็ไม่เป็นสักอย่าง
จ้ะ
อืม
กลัวแม่หนูกลัว
ไม่ยอมเลย
อืม
ไม่ยอมไม่ยอม
<chuckles>
อืม ก็คือมันมันมันขยาดนะจักรยาน
ไม่ยอม
จ้ะ
ก็ปั่นปั่นได้หมดแหละมอเตอร์ไซค์ก็ขับได้หมดแหละก็คนเด็กต่างจังหวัดมาได้หมดแหละแต่มันพอจะจะตกเหวก็ไม่เอาแล้ว
อืม
เมื่อไม่เป็นไรไปไหนถ้ารีบก็ไปแท็กซี่
อืม อืม
ไม่เคยง้อลูกไปทำบุญก็ไปเลยแท็กซี่ไปเลยไปต่างจังหวัดก็ไปเลยขึ้นรถเมล์รถตู้รถอะไรไปไม่ต้องไม่ไม่ได้ง้อ